สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาวลัคนาราศีกันย์ทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ My Dear Journey ค่ะ วันนี้นะเราจะมาอัปเดตกันนะคะ ว่าในช่วงเดือนพฤษภาคมนะคะ จะมีพลังงานดีๆ พลังงานเด่นๆอะไรนะคะ เกิดขึ้นกับเพื่อนๆในช่วงเดือนพฤษภาบ้างนะคะ มันก็ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งติดตามไว้ด้วยนะ แล้วก็เดี๋ยวมารอชมนะคะ คลิปเรื่องของความรักความสัมพันธ์ล้วนๆเนี่ย กวางจะรีบทำตามมาเนาะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาเช็คพลังงานให้เพื่อนๆชาวกันย์หน่อยสิว่าในช่วงเดือนพฤษภามีพลังงานอะไรเกิดขึ้นกับเพื่อนๆบ้างนะคะ ว้าว ใบแรก The Star นะคะ ห้าเหรียญแล้วก็ The Fool จริงๆแล้วเนี่ยลักษณะพลังงานเนี่ยคล้ายๆกับเพื่อนๆชาวราศีสิงห์เลยนะ ก็รู้สึกว่าในตอนเนี้ยในก่อนหน้านี้สิอาจจะเป็นตั้งแต่ช่วงต้นปีที่ผ่านมาสำหรับเพื่อนๆชาวกันย์แล้วรู้สึกว่ามันมีบางอย่างที่เรารู้สึกมันไม่ได้ดั่งใจ เรารู้สึกว่าเราไม่ได้รับการเติมเต็ม เรารู้สึกว่าสิ่งที่เราทำไปเนี่ยมันไม่ได้ผลตอบรับอย่างที่เราคาดหวัง มันมีความเสียใจ มันมีความรู้สึกดิ่งดาว แล้วรู้สึกว่าเขาเรียกไงดีอะมันเหมือนกับในบางครั้งเนาะสำหรับบางท่านบางคนนะคะอาจจะมีความรู้สึกว่าเออทำไมเราทำไมเราถึงได้ไม่ประสบความสำเร็จอย่างที่เราคาดหวัง ก็รู้สึกว่าตัวเราเองอ่ะน่าจะมีความคาดหวังในเรื่องของการงานหรือการเรียนหรือในเรื่องของการประสบความสำเร็จในชีวิต การสร้างความมั่นคง แต่มันยังไม่เป็นในจุดที่เราคาดหวัง มันยังมีบางอย่างที่เรารู้สึกว่าทำไมโอกาสไม่เข้าข้างเรา ทำไมเราถึงรู้สึกว่าแบบว่ามันเหมือนกับว่าต่อให้เราพยายามทำอะไรแค่ไหน แล้วก็วนกลับมาจุดเดิมที่มันไม่แบบมันไม่สำเร็จอะไรอย่างเงี้ย โอ้โห แต่ก็อยากจะบอกนะ จริงๆแล้วอ่ะ คือพลังงานของเพื่อนๆสวยมาก ห้าเหรียญตรงนี้มันเหมือนกับว่ามันเป็นความรู้สึกที่เรารู้สึกไปเอง เพราะจริงๆแล้วถ้าเพื่อนๆมองดูห้าเหรียญในเด็กนี้นะ ผู้หญิงคนนี้นั่งอยู่หน้าประตู ประตูนี้เป็นประตูที่เปิดออกไปสู่ความสว่างสดใส สู่พลังงานดีๆ สู่โลกใบใหม่ ประตูบานนี้มีกุญแจวางอยู่ แต่ผู้หญิงคนนี้กลับไม่ได้สนใจว่ามันมีกุญแจ จริงๆแล้วอ่ะเรามีคำตอบ เรามีความสามารถ เรามีทรัพยากรทุกอย่างที่พร้อมที่จะออกเดินทางไปกับตัวเอง ไปเจอสิ่งดีๆ แต่เราอ่ะยังรู้สึกว่าเราไม่พอ เรารู้สึกว่าเราไม่เก่งพอ เราไม่มีนี่พอ เราไม่มีนั่นพอ เราไม่มีโอกาส เพราะว่าเราอ่ะมัวแต่ไป คือเราหลับตา แล้วเราก็นั่งฟุบอยู่กับตัวเอง ถ้าเพื่อนๆลองเปิดตามามองนะ หันมามองภายภาคหน้าของเราอะที่ไม่ได้มองอดีต เพื่อนๆจะเห็นว่าจริงๆอะกุญแจมันมีอยู่แล้ว ทาง ทางในการแก้ไขปัญหามันมีอยู่แล้ว ถ้าเกิดว่าเรามองดีๆ เพราะรู้ไหม มันสอดรับกับไพ่เอ่อเด็กถือถ้วย เด็กถือถ้วยในเด็กเนี้ย ผู้ชายคนเนี้ย ถ้าแหงนมองขึ้นไปบนฟ้าเนี่ย จะเห็นว่ามันมีโอกาสบางอย่างที่มันเหมือนจะเป็นไปไม่ได้ แต่มันก็เกิดขึ้นได้จริงๆ เพราะฉะนั้นน่ะไพ่อยากจะบอกว่าในช่วงจังหวะเดือนพฤษภาคมอะค่ะ ให้เราพยายามหลุดออกมาจากภาวะที่เป็นห้าเหรียญ เพราะจริงๆแล้วเนี่ยโอกาสดีๆมากมายรายล้อมตัวเพื่อนๆชาวกันย์อยู่ ทุกที่เขารู้สึกว่ามันมีโอกาสที่เราไม่ได้คาดคิด เราไม่ได้คิดว่ามันจะเป็นโอกาสดีๆสำหรับเราด้วยซ้ำ แต่ขอให้ ขอให้เปิดใจ ก็รู้สึกว่าตอนนี้เพื่อนๆนะปิดใจ เพราะว่าจากภาพไพ่เนี่ยชัดมากๆว่าเราปิดใจเราปิดตา เราปิดโอกาสตัวเอง ทั้งที่โอกาสเนี่ยมันอยู่ข้างหน้าเราแต่เรามองไม่เห็น และโอกาสตรงเนี้ยมันเป็นโอกาสที่จะนำพาเราไปสู่ความสำเร็จ ความรู้สึกที่มัน fulfill ถ้าใครที่รู้สึกว่ากำลังรู้สึกเหมือนแบบถูกทอดทิ้งหรือว่าไม่ได้รับการเติมเต็มในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ อยากจะบอกว่าให้ลองมองในมุมกลับว่าเอ้ยในความสัมพันธ์เนี้ยมันมีอะไรดีๆซ่อนอยู่หรือเปล่า เออ เราอาจจะไปมองแต่เรื่องลบๆ หรือเราอาจจะไปโฟกัสแต่สิ่งที่มันแบบว่ามันขาด แต่สิ่งที่เรามีอยู่แล้วล่ะมีไหม ก็รู้สึกว่าไพ่ค่อนข้างจะสื่อแบบนี้ เพราะจริงๆแล้วเพื่อนๆได้ไพ่ไพ่ใบเปิดเป็น The Star นะคะ หู The Star Empress หูหกไม้เท้า จริงๆอ่ะเหมือนที่กวางบอกนะ คือพลังงานของเพื่อนๆชาวกันเนี่ย ตัวเราเนี่ย เราเก่ง เราเพียบพร้อม เราเป็นคนที่เป็น The Star เราเฉิดฉายมากๆ แต่ว่าตอนนี้สิ่งที่มันดับแสงเราลงไปก็คือความรู้สึก ในใจของเราเอง ความคิดในหัวของเราเอง ถ้าเพื่อนๆเปิดตาเปิดใจแล้วก็ พยายามมองให้เห็น ข้อดี ให้เห็นโอกาส ให้เห็นสิ่งดีๆที่อยู่รอบตัว ที่เป็นเหมือน The Star เนี่ย ตอนที่เรามองบนฟ้าเนี่ย กลางคืนมันมืดใช่ไหมคะแต่เรามองไปเราจะเห็นดาวที่ระยิบระยับอยู่บนฟ้า แต่ถ้าเราก้มหน้าเราจะไม่เห็นความสว่างของดาว เพราะฉะนั้นตอนนี้ให้เพื่อนๆน่ะแหงนหน้าขึ้นไปมองบนฟ้าว่ามันมีความสวยงามอยู่ตรงนั้นซ่อนอยู่ เพราะจริงๆแล้วว่าตัวเราเนี่ย คือโอกาสมันเต็มมันรอบตัวเราเลย แล้วถ้าเกิดว่าเรานะเห็นคุณค่าในสิ่งที่เรามีแล้วเราก็ทำอย่างเต็มที่เพื่อนๆจะประสบความสำเร็จ แล้วเพื่อนๆจะกลายเป็น The Empress Empress คือคนที่อุดมสมบูรณ์เพรียบพร้อมเอาจริงๆแล้วเพื่อนๆบางคนชาวกันย์ตอนนี้เราอาจจะเพรียบพร้อมอยู่แล้วก็ได้ แต่เพียงแต่ว่าเราคิดว่าเรายังไม่พอ เราคิดว่าเรายังขาด แต่อยากจะบอกว่า พยายามพยายามรู้สึก รู้สึก รู้สึกขอบคุณในสิ่งที่เรามีอยู่ตรงหน้า เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าการรู้สึกขอบคุณในสิ่งที่เรามี มันจะดึงดูดให้เรามีมากขึ้นเรื่อยๆ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราไปโฟกัสในสิ่งว่าเราขาดอะไร เราก็จะขาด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 อยู่แบบนั้นเนาะก็รู้สึกว่าไพ่เนี่ยมันชัดมากๆว่าในช่วงเดือนพฤษภาคมอะ ถ้าเกิดว่าใครที่ก่อนรู้สึกว่าเราไม่มีโอกาสเลย เราไม่ได้รับแบบโอกาสดีๆ เราไม่ได้รับสิ่งดีๆ เหมือนคนอื่นอะไรเงี้ยจะบอกว่าโอกาสอะมันอยู่รอบๆตัวเพื่อนๆเลย แล้วก็เป็นโอกาสที่ดีมากๆ ไพ่ใบสุดท้ายนะคะเป็น The Fool นะ ก็รู้สึกว่าในช่วงเดือนพฤษภาคมใครนะคะที่อยากจะลองเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ ไม่ว่าจะเป็นงานใหม่ จ็อบใหม่ เอ่อการเล่นดนตรีอะไรก็ได้ที่เรารู้สึกว่าเราอยากทำมานานแล้วอ่ะให้ลงมือทำเลย ความรู้สึกว่าสิ่งเนี้ย จริงๆแล้วอ่ะมันจะคือพอเราก่อนหน้านี้เพื่อนๆชาวกันย์เราอาจจะเครียดเราอาจจะหนักเราอาจจะเหนื่อยในเรื่องของการงานที่เรารู้สึกว่ามัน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 ไม่ได้อย่างใจหวังแต่ว่าลองเอาเวลาที่เหลือค่ะไปทำอย่างอื่นที่เรารู้สึกว่ามัน fulfill เราในด้านความรู้สึกเพราะว่ากวางกวางรู้สึกว่าการที่เพื่อนๆไปล่อง <laughs> ไปล่องไปเริ่มต้นทำสิ่งใหม่ๆตรงเนี้ย มันจะทำให้เรารู้สึกว่าเรามีความสุขมากขึ้นมันสงบจิตสงบใจได้มากขึ้นมันเหมือนกับว่าเราได้ผ่อนคลายจากสิ่งที่มันเครียดจากงานที่เราคาดหวังจากสิ่งที่เราแบบ สิ่งที่เราแบบเหมือนเหมือนใส่พลังแรงใจแล้วมันไม่ได้อย่างที่เราต้องการแล้วพอเรามีจิตใจที่สงบนะพอเราหันกลับมาทำงานหรือว่าสิ่งที่เรากำลังโฟกัสมันจะทำได้ดีขึ้นโดยปริยาย หลายๆอย่างหลายๆสิ่งในชีวิตมันจะขับเคลื่อนไปข้างหน้าอย่างรวดเร็วมันเหมือนกับว่าตอนนี้จิตใจเพื่อนๆน่ะห่อเหี่ยวทั้งๆที่จริงๆแล้วสถานการณ์รอบตัวหรือไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความอุดมสมบูรณ์เรื่องเงินทองเรื่องความเพียบพร้อมกวางว่าตัวเรามีเยอะอยู่แล้วแต่เพียงแต่ว่าเราอยากที่เรามีความรู้สึกว่ามันยังไม่พอใจมันก็เลยทำให้ทุกอย่างอ่ะมันดูเหมือนมันแย่ไปหมดแต่เราลองลองลองสิลองแบ่งเวลาไปทำอะไรที่มันแบบว่ามีความสุขเหมือนเด็กน้อยอ่ะทำอะไรที่มันแบบว่าไม่ต้องเป็นการงานที่มันเครียด และเพื่อนๆจะเห็นเลยว่ามิติอื่นๆในชีวิต หรือแม้กระทั่งในเรื่องของการงานมันจะลื่นไหลไปได้ดีมากขึ้นเพราะว่าเราผ่อนคลายมากขึ้นเห็นปะคะเห็นไพ่คิงถือถ้วยในเด็กนี้ไหมว่าผู้ชายคนนี้ คือแบบ มันเหมือนกับได้ผ่อนคลายจิตใจสงบแล้วมันก็อยู่ดีก็มีแสงสว่างว่าออกมาจากตัวเหมือนกับว่าไอเดียใหม่ๆในการทำงานหรือแม้กระทั่งแรงบันดาลใจใหม่ๆมันจะโผล่ออกมาจากตอนที่เราว่างเรารู้สึกว่าเราผ่อนคลายเรามีความสุขเรา happy แล้วทุกอย่างในชีวิตอ่ะมันจะถูกขับเคลื่อนไปแบบอย่างรวดเร็วเป็นเหมือน Knight ถือดาบคือตอนนี้เพื่อนๆรู้สึกว่าตัวเรามันหนืดสถานการณ์รอบตัวมันหนืดการงานมันหนืดเหลือเกินมันแบบว่ามันหนักอะผลักเท่าไหร่ก็ไม่ไปลองดูนะคะลองอย่ารู้สึกว่ามันเป็นการเสียเวลากองรู้สึกว่าไพ่จะบอกว่าคือบางอย่างที่เราคิดว่ามันไม่ได้มีประโยชน์มันไม่ได้มีคุณค่าแต่มันได้ความสุขทางใจมันจะทำให้เราอะเหมือนกับมีกำลังใจแล้วก็มีแรงใจในการทำงานมากขึ้นเนาะเพราะกองรู้สึกว่าพลังงานตรงนี้มันน่าจะเป็นเรื่องงานที่เรามีความเครียดมานานแล้วเราก็รู้สึกว่ามันไม่ได้โอ้โห ไอรู้ไหมก็รู้สึกว่าไพ่ใบที่มันหนัก ใบเดียวเลยนะของเพื่อนๆที่เปิดมันทั้งหมดเนี่ยมันคือห้าเหรียญ แต่มันเป็นพลังงานใบกลางซึ่งมีผลก็รู้สึกว่ามันคือจิตใจของเราแต่รู้ไหมว่าไพ่แวดล้อมเนี่ยมันเต็มไปด้วยความอุดมสมบูรณ์มันเต็มไปด้วยความสุขมันเต็มไปด้วยความแบบสว่างสดใสไพ่จะแนะนำว่าจริงๆแล้วเนี่ยในเรื่องของการงานของเพื่อนๆนะคะถ้าใครรู้สึกว่าเราทำแล้วมันท้อมันติดลองหันไปมองคนรอบๆข้างเพื่อนร่วมงานหรือว่าเพื่อนเก่าๆหรือว่าคนในวงสังคมกวางว่าทุกคนน่ะเขาพร้อมที่จะช่วยเหลือเขาพร้อมที่จะ support เราเสมอหรือถ้าเกิดว่าใครที่รู้สึกว่าเพื่อนไม่สามารถช่วยเรื่องงานได้แต่เขาจะช่วยในเรื่องพลังใจให้เราได้ก็รู้สึกว่าคนรอบตัวเราเนี่ยเขา support เราดีมากๆรวมถึงคนในครอบครัวถ้าใครที่แต่งงานแล้วหรือว่าใครที่มีเป็นครอบครัวใหญ่ก็รู้สึกว่าลองหาเวลา ไปใช้เวลากับครอบครัวให้ได้ผ่อนคลายตัวเองมากขึ้น แล้วก็รู้สึกว่ามิติอื่นๆในชีวิตที่มันกำลังติดๆขัดๆอยู่ตอนนี้ที่มันไม่ได้ดั่งใจเนี่ยมันจะไหลลื่นไปได้ดีมากขึ้น นี่สุดท้ายพลังงานแนะนำคือ Chariot เพราะเพื่อนๆกำลังจะมุ่งหน้าไปอย่างรวดเร็ว ความสำเร็จมันรออยู่ข้างหน้ามันพร้อมที่จะควบไปแล้ว แต่ว่าตอนนี้ สิ่งปัญหาเดียวของเพื่อนๆชาวกันย์คือใจเราไม่นิ่ง แล้วใจเรารู้สึกว่าเรายังไม่มีความสุขมากพอ ใจเราที่เรารู้สึกว่ามันยังขาด แต่จริงๆแล้วแวดล้อมเนี่ยคือดีมากๆ ไม่ว่าจะเป็น สถานการณ์รอบตัวคนรอบข้างเพื่อนร่วมงานครอบครัวทุกคนพร้อมที่จะ support ไงก็เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆชาวกันย์เนาะเพราะเพราะว่าพลังงานสวยจริงๆ แต่กวางรู้สึกว่า พลังงานห้าเหรียญเนี่ยมันมันค่อนข้างที่จะชัดมากๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยพยายามเนาะลองพยายามมองโลกในแง่ที่มันดีมากขึ้นกวางเข้าใจนะว่าชาวกันย์เนี่ยเป็นชาวธาตุดิน เวลาที่เรามองอะไรเนี่ยเราเราจะพยายามมองในลักษณะที่เป็น worst case อะหรือแบบว่า ในจุดที่มันถ้ามันเลวร้ายที่สุดมันจะเป็นแบบไหน แต่วิธีการคิดแบบนี้บางครั้งเนี่ยมันทำให้เราอะมีความรู้สึกที่มัน negative หรือทางด้านลบมากเกินไป ลองพยายามมองอะไรที่มันบวกบวกมากขึ้น มันจะทำให้จิตใจเรามันฟู พอใจเรามันฟูเนี่ยมันก็จะมีแรงกายในการทำงานเนาะ ประมาณนี้นะคะยังไงกวางก็ฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe กดกระดิ่งติดตามช่องกวางเอาไว้ด้วยนะ แล้วก็เดี๋ยวมารอฟังคลิปนะคะ คลิปความรักประจำเดือนพฤษภาคม เร็วๆนี้นะ วันนี้ก็ไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ